หยุดอยู่บ้านกันคุณพ่อคุณแม่หลายท่าน อยากจะหากิจกรรมทำกับลูก เช่นการนวดทารก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี วันนี้ครูลูกปัดมีเทคนิคในการเตรียมตัวกับการนวดลูกน้อยมาฝากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาดูปรับบรรยากาศในการนวดก่อนค่ะ แนะนำว่าอาจจะเป็นสถานที่ที่ในบ้านของคุณนี่แหละค่ะ แต่เงียบสงบพอ เพราะการนวดก็เป็นการสร้างสายใยรักระหว่างคุณกับลูกนั่นเองค่ะ 2. จัดสถานที่ให้เหมาะสม อย่างเช่น การจัดอุณหภูมิห้องนะคะสำคัญมาก เพราะการนวดทารกจะต้องถอดเสื้อ 25-28 องศาโอเคเลยค่ะ ไม่หนาวจัดแล้วก็ไม่ร้อนจัดค่ะ แนะนำว่าจะต้องเตรียมผ้ามา2ผืนนะคะ เพื่อจะให้ลูกนอนบนนั้น แล้วก็มีผ้าอีกอันหนึ่งไว้ห่มตัวด้วยขณะที่นวดทารกค่ะ 3. ดูอารมณ์ของลูกค่ะ หากลูกนะคะ หิวจัด ง่วงจัด เหนื่อยจัด หรือว่านอนหลับอยู่ เราจะไม่นวดค่ะ เพราะให้การนวดเป็นช่วงที่คุณได้ผ่อนคลาย ลูกผ่อนคลายที่ 4 นะคะ เตรียมน้ำมันสำหรับนวดทารกค่ะ แนะนำว่าอาจจะใช้เป็นน้ำมันที่ลูกไม่แพ้ค่ะ หรือโลชั่นที่คุณใช้กับลูกอยู่แล้วก็ได้ค่ะ น้ำมันเนี่ยแนะนำว่าเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวของลูกไปด้วยค่ะ 5 นะคะ รู้วิธีการนวดที่ถูกต้องค่ะ หลายคนนะคะ แนะนำว่าถ้าได้นวดลูกไปแล้ว ถ้าคุณมีท่าทางที่ถูกต้องด้วย ก็จะช่วยทั้งผ่อนคลายและกระตุ้นพัฒนาการของลูกด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบการหายใจทางเดินอาหาร หรือว่าในด้านของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ภูมิคุ้มกันต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านวดแล้วก็ทำท่าให้ถูกต้องด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะติดตามท่านวดดีๆ ก็ฝากกดติดตามที่เพจนะคะ หรือใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูลูกปัดจะมาตอบกันค่ะ